วิธีการบันทึกงานนะคะ ให้คุณเมื่อทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่ไฟล์ เลือกบันทึกหรือบันทึกเป็นก็ได้นะคะ ถ้าเป็นการบันทึกงานครั้งแรกค่ะ อาจจะเลือกบันทึกหรือบันทึกเป็นก็ได้ค่ะ เลือกบันทึกเป็น ไปที่คอมพิวเตอร์ไดรฟ์ D ป.6 Room อันนี้ก็เลือกตามห้องเรียนของนักเรียนเลย Room 1 พิมพ์ชื่อไฟล์ว่า พิมพ์ชื่อไฟล์ก็คือตามที่อาจารย์กำหนดแต่ละครั้งเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอพิมพ์ แล้วก็ตามด้วยชั้นห้องเลขที่นะคะ เลขที่อันนี้ก็คือ 2 หลัก สมมุติว่าเลขที่ 1 ก็เป็น 01 อย่างนี้นะคะ อันนี้แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ไฟล์งานที่มีชื่อว่า walk 6101 นะคะ อันนี้เป็นวิธีการบันทึกตัวอย่างนะคะ